เฮ็ดกินแลงก่อนพี่น้องเฮ็ดกินแต่เว็น มันหนาวค่ำมาเลย เรือนครัวก็สิเปียกนี่เด้อพี่น้องเพราะ <laughs> เปิดน้ำแล้วลืมปิดเนาะ เปิดน้ำแล้วไปเล่นเซ้ยลืม บัดมาแล้วพุน้ำท่วมเรือนเบิดเมื่อคืนนี้ ฝนบ่ตกก็น้ำท่วมเรือน โอ้ยเนาะ ดอกอันนี้ก็เหี่ยวปานแม่ค้าพวกนี้พี่น้อง ไปซื้อผักเป็นแพ็คมาถึกแม่ค้าโกง เขาเจ้าเอาอัน นี่ เขาเจ้าเอาใบอันนี้เฮ็ดจั่งซี้ให้มันแบบคือมันปุ้งๆแต่แท้ทางลุ่มมันเป็นโกนจั่งซี้บ่ได้มีหยัง นี่มีเท่านี้ผัก โอ้ โกงก็โกงโพด
ใช้หลายเดือนนะ
แบบนี้ก็สิได้ซื้อนำแต่เทื่อเดียวนี่ล่ะ ซื้อเอาเป็นหัวเป็นหัวมาผัดไคกว่าเนาะ
อืม ใช้หลายเลยเด้อ
อืมสิผัดหลายๆโลดเพราะว่าหุงข้าวบักหลาย ย้านแต่มีดถูกมือ มันเหี่ยวอีหลีเดะนี่นะ
ลมพัดให้มันลมมันแรง
ขนาดว่าเลือกเอา ขนาดว่าเลือกตัวดีแล้ว เลือกผักได้บ้ง แท้ร้านอื่นน่ะสิงามอยู่เนาะ เราผัดกะเทินได้ซื้อร้านลาวแล้วก็เอาบ่อนเดียวให้มันครบ ถั่วลันเตาซื้อซาวพันคือว่าได้หลาย ได้หลายกว่าอั่นอีนายสนที่เราเคยซื้อทางนี้เดะ
ทางน่ะกำหนึ่งบ่ยุบหนึ่งบ่หรือแนวใด
อือ กินของบ่มีเลือดบ่มียางพี่น้องมื้อนี้ กินแต่ผักจ้ะบ่มีเนื้อใส่บ่มีอันอิหยังบ่ได้มีอิหยังอิหยังใส่เนาะมีแต่ผักล้วนๆเอาตอนใหญ่อยู่
อืมเอาส่ำพอดีคำหั้นแหละ
คำเจ้ากับคำอีลอย มันบ่ส่ำกัน ก็มีผักกาดในสวนเรานำพี่น้อง เพราะว่ารกออกเบิดแล้วเนาะหว่านใหม่แล้ว เตรียมปลูกใหม่พี่น้อง
แต่หิวข้าวแรงอีหลีตอนนี้นะ
ที่ว่าหิว
อืม
ลอยอยู่ในบ่
เออเล่นโทรศัพท์อยู่ใน
กินแต่เว็นแล้วก็อาบน้ำนอนแต่เว็นเนาะ หนาว ตอนนี้นะขนาดบ่ายอันพักซื่อๆก็เย็นเย็นมือนี่ขนาดพักบ่ได้เปียกเด้นี่
คันแม่นหิมะตกคือเขาแฮ่งก็สิกว่านี้เนาะ ขนาดลงส่ำนี้ก็ยังพอแรงเลย
บ่ไหวดอกข้อยตายข้อย ข้อยผู้ขี้หนาวนี่นะตาย แต่ส่ำนี้ก็ยังพอแรงแล้ว
แต่ว่ามื้อเช้านี่คือว่าบักหนาวๆหนึ่งมื้อเช้านี่นะ
มื้อเช้านี้สิบสามองศา ตอนนี้ประมาณสิบแปดบ่จ๊ะ
มื้อนี้มันลงเท่าใดเจ้าวะ
หึ
มื้อนี้มันลงจักองศา
ต่ำสุดสิบสาม งามอะลิ เฮาก็กำลังปลูกพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งของเรา
เจ้านี่มาปลูกบ่
อืม แต่คันอากาศร้อนมันก็บ่อยากงามปานใดเดะ
อันนี้นะ
อืม
โอ้แต่ละต้นแล้วมันแซ่บเนาะ บัดหยำแล้วมันมันบุ๋ยนะ
ข้อยเคยปลูกอยู่มันก็ปลูกบ่ได้ยาก
คันแม่นเราปะไว้เฮิงนี่มันก็เสียแล้วนี่เนาะ
อืม แล้วเขาเจ้าปาดแนวใดเฮ็ดอันนี้
แบบนี้บ่
มันคือเห็ดหยังพี่น้องเนาะ บ่รู้ชื่อแต่ว่ามานำเข้าจากจีน
เห็ดแปลกอีหลีเนาะ
มันแซ่บใด
เจ้าเคยกินแล้วบ่
เอ้าก็ข้อยผัดว่าหั้นเด้อีลอยมัก
อืม
เฮ็ดตอนแบบใดวะ
แบบนี้แล้ว มันสิบ่ใหญ่บ่
มันแล้วมันก็เหี่ยว มันก็อยากคือเห็ดนางฟ้าเด้อเนาะ
แต่ว่ามันสิใหญ่กว่าบ่
มันมีแต่ขาเห็ดนางฟ้ามันสิมีดอกเนาะอันนี้มีแต่ขา อืมสบายกว่า
เออ <laughs>
เออข้อยว่าอยู่ลืมหยัง ลืมพริกไทยดำ จั่งหอม อืมแต่แซ่บก็คือถั่วลันเตาพี่น้องสาวซื่นมักเนาะ แต่ว่าอีลอยบ่ค่อยมักปานใด แต่สาวซื่นว่ามันแซ่บมันกรอบมันหวาน ผัดแบบ หม้อใหญ่ๆเอาจนล้นกระทะ <laughs> ผัดเพื่อมื้ออื่นเช้านำ บ่ต้องเฮ็ดกินยามมื้อเช้า ตื่นมาแล้วก็กินโลด มื้ออื่นอีลอยไปโรงเรียนอีกนี่ พอดีแหละบ่ได้เฮ็ดกินจั่งได้ไปโรงเรียนแต่เช้า นั่งไปนั่งมาอั่น บ่ใส่แครอทเลยคือสิบ่แล้วพี่น้องเลยลงไปซื้อในห้างในกลางบ้านเนาะ เอาแครอทมาตื่มจ้าย้านบ่อิ่ม <laughs> เครื่องกระซ้ำย้านบ่อิ่ม เดี๋ยวเราสิทำการผัดเลยพี่น้องหิวข้าว อยากผัดแบบใส่พริกเลยเนาะ
อืมได้จ้ะ
แล้วว่าเทื่อหน้า
เขียนอาจจะเห็นไปแล้ว แล้วตัวตัวยัง สิบหกบ่ อืม
อืมเมนูผัดผักรวมพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วเพราะว่าบ่ได้ไปตลาดเนาะ ตลาดอัน รถพุ่มพวงก็ยามมื้อเช้าตื่นบ่ทัน เพราะว่าแถวบ้านนี่ รถพุ่มพวงแล่นตั้งแต่หกโมงเด้ หกโมงครึ่งก็แล่นกายแล้ว
ปรับโพสตัวเนาะ
<laughs> เขาเจ้าแล่นแต่เดึกตื่นบ่ทันเขาเจ้า ป้า ส่ำสิกินบัดนี้นะ หลังจากจากที่ผักยุบแล้วก็สิมาปรุงเลยพี่น้อง ใส่ซอสหอยลงไปเนาะ รสดีจักหน่อย น้ำตาลบ่ใส่หลายก็ได้เพราะว่า ผักมันหวานอยู่แล้ว ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือ กระทะน้อย <laughs> กระทะมันน้อยกว่านี่ กระทะใหญ่ต้องเข้าแล้ว
อืมนำมันเนาะ
คนยาก ลูกหยีใส่ก่อน ป้าน้ำผักออกนี่มันคือหลายแท้
ยาม
โอเค เดี๋ยวถ้าให้ ผักบ่แม่นถ้าให้เห็ดสุกก่อนพี่น้อง ย้านตั้งแต่เห็ดบ่สุกลืมเอาเห็ดลงก่อนหมู่เนาะ เอาลงพร้อมกันเบิดเลย นี่แล้วแล้วพี่น้อง
อือหือ
นี่
น่ากินจังเลย
บ่มีแต่กุ้งใส่ขาดตั้งแต่กุ้ง
อือหือพอแล้วนะครับวะ
โอเค ตักเสิร์ฟบัดนี้พี่น้อง
อือหือ
พอบอก
อืมพอก็ได้อันนั้นมันมัน
จงไว้กินมื้ออื่นเช้านำ
โอเค
สบายดีปะลูกนะลูกหล่ะ แม่ทายใหม่ได้นี่ เร็วๆคนฮู้
หนาว
หนาวก็สบายดีบ่ได้บ่ลูกเร็ว
นี่ใช่
หนาว
จะนอนสิฮะ เอาผ้าห่มบ่
กินข้าวก็ลูกกินข้าวก่อน
กินแป๊บเดียว
โหฝนตกหยันบ่อิ่มข้าวบักหลาย
โอ้โห
ลูก นี่คือบ่วงนี่เด้อ นี่ตักกินเด้อ มีอยู่คู่พักเลย
แม่อยากกินแต่น้ำมันน่ะ
มีเห็ดพร้อมไหนนี่มีทั้งเห็ดทั้งอันนี้แต่ก็อีร้อยคืออยาก กินลูกกินมีประโยชน์ เอ้า สบายดีปะลุงก่อนเร็ว คนหู
ใช่
เร็ว
จานอันนั้นใหญ่เด้
คนหู
ตัวใหญ่เนาะ เนาะ
บ่เอาตัวนี้ก็ได้ นี่ลูกกินแล้ว นี่นี่มันนี่ อ่ะ
โอ้ไปเอาผ้าห่มในนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเอาให้ แป๊บนึง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง ตอนนี้จักโมง ป้าดว่าเฮ็ดแต่เว้นได้น่ะเจ็ดโมงแล้วหนึ่งทุ่มแล้ว
หนึ่ง แปด
อึ๊บอึ๊บ
สาม
พวกเอาข้าวแล้ว
ห้า แม่
รถจักรเอาข้าวมาแล้ว
แม่หนึ่งแปดสามห้า
อืม กินนี่ลูก นี่ เร็ว
เอาตัวนี้บ่
บ่
มันใหญ่
อืม
มันใหญ่
ห่อนทั้งพัดห่อนทั้งเข่า
เอ้า ตุนั่นได้ตุเอ้า
กินได้ไหมแบบนี้ มือออกมา
กินได้เลย
นี่มือออกมาอืม
แม่
บ่หนาวดอกมือนะใส่เสื้อบักหนาๆอืม
แม่ อีหยังอันนี้นะ
เอ้า
อืมกะเฮ็ดนะเนี่ย
นี่
แครอท แล้วก็ผัก
บรอกโคลียัง
บ่ต้นเพิ่นย้านบ่อิ่มคะแนนกินเบิดข้าว เขายังว่าเครื่องหวด
เบิ่งอัดคนเดียวเนาะ
อืม ข่อยยังว่าข่อยบ่เคยหุงหลายปานนี้ เผ็ด
ฮ้อนบ่
ขออภัยกินข้าวคำใหญ่เด้อพี่น้อง แล้วก็กินคำใหญ่ๆแล้วมันจะเป็นตาแซ่บ กินเต็มบ่วงเลย เอาไปเฮ็ดแนวนั้น ว่าให้เพิ่นกินขนมเนาะ เพิ่นกินขนมเป็นเท่าใดอิ่มแล้วเฮ้ย อืม เสียงลมอยู่นอกนะพี่น้อง เจ้าไปหาเสือซีมอนคอยเด้อ เสือซีมอนจะซบเลยนะเสือแขนยาวนะ ใส่เขาทางในจังใส่เสือตัวนี้มันเย็นได้
อืม
มันตากลม บัดต้นก็กินข้าวแล้วก็สิไปอั่น เฮือนดีพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮือนดีอันนั้น พ่อเฒ่าของหมู่ เพิ่นเสีย
เพราะเขาใหญ่
มือถาลงมาแซนเด้อ
แม่บ่ได้ไป
มืออื่นนั่นแหละ
ลูกมากินนะแม่ลูกพ่อต้นจะกินเบิดปลาแล้วนี่ พ่อต้นจะกินหมดแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า อันนี้ก็
สวัสดีจ้า